ยอมรับเลยว่าหัวจิตหัวใจ mentality ของนักฟุตซอลในทีมนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันตั้งแต่รอบแรกแล้วเนี่ยโอ้โหมันมีความเป็นนักสู้มากๆเลยนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันอย่างไรแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับ ชุ ปรัชญานะครับใน YouTube Channel อย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงเบื้องหลังเกมฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียนะครับที่ต้องบอกเลยว่าโหเป็นแมตช์ที่มันแล้วก็ระทึกใจอย่างมากเลยนะครับที่ทีมชาติไทยนะครับสามารถเอาชนะทาจิกิสถานนะครับทะลุเข้าไปสู่รอบตัดเชือกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่สุดระทึกจริงๆแล้วก็บีบหัวใจแฟนบอลชาวไทยอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าเราโดนนำในช่วง5นาทีสุดท้ายของเกมนะครับแล้วก็มาพลิกแซงยิงได้นะครับโดยเฉพาะประตูชัยเนี่ยเรามาได้ในช่วง 35 วิสุดท้ายนะครับจากทางวรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์แล้วก็ทำให้เรากุยทางเข้าสู่รอบตัดเชือกได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยังต้องยอมรับเลยว่ามาตรฐานเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆในระดับเอเชียนะครับสำหรับช้างศึกโตเล็กนะครับเท่ากับว่าเราเข้ารอบรองเนี่ยเป็นครั้งที่8แล้วนะครับนะฮะโดย7ครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยทะลุไปชิงได้ถึง2ครั้งนะครับแล้วก็การเข้ามาเล่นในรอบรองเนี่ยเราจบที่3ได้ถึง4ครั้งจาก7ครั้งก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับก็ยังถือว่าเราเป็นเบอร์ต้นๆของเอเชียอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนรอบรองเนี่ยโอ้โหไปเจอกับเบอร์1ของเอเชียอย่างทีมชาติอิหร่านนะครับก็เราเคยเจอกับพวกเขาเนี่ยล่าสุดเมื่อปี 2012 คราวนั้นเนี่ยเราต่อเวลาชนะไปนะครับแล้วก็ทะลุเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศก่อนที่จะเข้าไปแพ้ญี่ปุ่นครับก็ถือว่าเราได้รีแมตช์กันอีกรอบหนึ่งในรอบนี้นะครับสำหรับทีมชาติไทยกับทีมชาติอิหร่านนะครับก็รอติดตามแล้วกันซึ่งก็โปรแกรมที่จะต้องดวลกับอิหร่านเนี่ยเราจะเตะในวันที่6ตุลาคมนี้นะครับเวลาสักเที่ยงคืนนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยหลังจบนัดที่เอาชนะทาจิกิสถานได้นี่ทีมฟุตซอลไทยเนี่ยได้อัดฉีดไปเหนาะๆเลยครับ 400,000 บาทก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็สร้างความสุขให้กับแฟนฟุตบอลไทยได้อีกครั้งหนึ่งก็รอลุ้นกันยาวๆครับสำหรับฟุตซอลไทยว่ามีโอกาสที่จะไปถึงดวงดาวไปถึงฝั่งฝันในการคว้าแชมป์เอเชียได้สักครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราก็มาดีอย่างมากเลยนะครับในเที่ยวนี้แล้วก็ยอมรับเลยว่าหัวจิตหัวใจ mentality ของนักฟุตซอลในทีมนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันตั้งแต่รอบแรกแล้วเนี่ยโอ้โหมันมีความเป็นนักสู้มากๆเลยนะครับเราพลิกสถานการณ์อะไรเป็นรองคู่แข่งแล้วก็สามารถที่จะพลิกมาชนะได้อย่างนี้อยู่ตลอดเลยแล้วนี่ก็ทำได้ครั้งหนึ่งรอบ8ทีมหวังว่าในรอบรองชนะเลิศทุกอย่างมันจะเข้าทางเรานะครับในเกมที่เจอกับอิหร่านแล้วก็น่าจะเป็นเกมที่ดุเดือดเผ็ดมันอีกเหมือนเดิมแน่นอนนะครับต้องรอติดตามแล้วกันแต่อิหร่านนี่ก็น่ากลัวนะครับเพราะว่าเขากดเวียดนามมายับเยินในรอบที่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่โอ้โหเราเนี่ยอยากจะโค่นเขามากเลยก็รอลุ้นดูนะครับไปต่อที่ข่าวเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดเล็กกันหน่อยนะครับชุด U17 ปีนะครับที่จะมีคิวทำศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับซึ่งไปเตะที่เวียดนามนะเราจะลงสนามเกมแรกในวันนี้นะครับ5ตุลาคมเวลา 4 โมงเย็นก็รอติดตามเจอกับเนปาลนะครับก็ทางช้างศึก U17 เนี่ยมี โค้ชกบนะครับพิภพอ่อนโมคุมทีมอยู่นั่นเองนะครับแล้วมีปัญหาอยู่เล็กน้อยนะครับในเรื่องของ การหาตั๋วเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายนะครับเนื่องจากในรอบคัดเลือกนี้เนี่ยมีทีมถอนไป1ชาตินั่นก็คือติมอร์เลสเตนะครับทางโค้ชกบก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าก็ถือว่าเป็นงานยากอยู่เหมือนกันเนื่องจากเขาจะตัดคะแนนทีมที่อยู่อันดับสุดท้ายทิ้งนะครับทำให้เราจะต้องเก็บแต้มหรือว่าคว้าชัยชนะให้ได้ทั้ง3เกมนะครับและที่สำคัญคือเราอยู่สายเดียวกับไต้หวันแล้วก็เนปาลแล้วก็เวียดนามเจ้าภาพนั่นเองนะครับซึ่งก็ชุดนี้เนี่ยทางโค้ชกบบอกว่าเก็บตัวมากันตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะครับ27 กันยายนแล้วก็บินไปเวียดนามเร็วมากเลยมีเวลาฝึกซ้อมกันอยู่ 4-5 วันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้ลงดวลกับเนปาลในวันนี้นะครับแต่อีกหนึ่งปัญหานะคือในเรื่องของโปรแกรมรอบคัดเลือกแชมป์เอเชียเนี่ยมันเตะวันเว้นวันทางโค้ชกบก็เป็นห่วงเรื่องของความฟิตนักบอลเหมือนกันก็เน้นย้ำเรื่องตรงนี้นะครับก็รอติดตามนะครับเขาจะเอาแชมป์กลุ่มนะครับเข้าไปรอบสุดท้ายแล้วก็เอาอันดับ2ที่ดีสุดอีก5ทีมจาก10สายนะครับก็รอลุ้นน้องๆช้างศึกชุดเล็กกันนะครับโดยมีโค้ชพิภพอ่อนโมทำหน้าที่กุนซืออยู่นะครับเจอกับเนปาลนะครับ4โมงเย็นนะครับแล้วก็นัดถัดไปเจอกับไต้หวันแล้วก็นัดสุดท้ายเจอกับเจ้าภาพเวียดนามนะครับก็เป็นน่าจะเป็นอีกหนึ่งชุดที่ถูกจับตามองนะครับว่าจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับหลังจากที่ชุด U19 นี่ไปจบอันดับที่2นะครับก็ลองลุ้นอยู่ด้วยนะครับว่าจะเข้าไปรอบสุดท้ายด้วยหรือเปล่านะครับส่วนชุดนี้ มีดวลกับเวียดนามด้วยนะครับในเกมนัดสุดท้ายก็รอลุ้นดูว่าเราจะปราบเขาได้หรือเปล่านะครับสำหรับทัพดาวทองเดี๋ยวได้ดวลกันแน่นะครับรอติดตามนะครับสำหรับทั้งฟุตซอลแล้วก็ทีมชาติไทยชุด U17 ที่ทำศึกแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องของเองนะครับ ชุ ปรัชญานะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ